สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นินก็อยู่บนห้องบนครูซนะคะ พักอยู่ชั้น สิบสอง เดี๋ยวจะพาออกไปเที่ยวไปอ่านพระคัมภีร์บนระเบียงห้องกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นที่ระเบียงห้องพี่นินนะคะ ห้องก็จะพักอยู่ตรงหัวเรือเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ที่เรามองไปเห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นมายอร์กาประเทศสเปนแล้ว สวยเลยทีเดียว น้ำที่นี่ก็จะออกเขียวๆหน่อยเนาะ ต่างจากตอนกลางทะเลมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบทุกที่สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเรือโคลงมากนะคะ นอนไปนี่เหมือนมีคนไกวเปให้ตลอดเวลาเลย ก็ ก็หลับเพลินดีแต่ถามว่าเสียวไหมก็เสียวเหมือนกันนะคะ ถ้าบางคนเมาเรือเนี่ยอาจจะเวียนหัวได้เลย แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเป็นวันที่เรือไม่ได้จอดเลยนะคะ ทั้งวัน แล้วก็เราคงอยู่กลางทะเลแบบลึกเลยอะไรเงี้ย พี่นินก็มีความตื่นเต้นเหมือนกันนะ ตอนที่เรือมันโคลงมากๆเนี่ย แต่ว่าก็นึกถึงพระคัมภีร์ข้อที่พระเยซูทรงห้ามลมและพายุนะคะ เดี๋ยวพี่นินจะอ่านให้ฟังนะ มาจากมาระโกนะคะ จริงๆตอนที่พระเยซูห้ามพายุเนี่ยมีทั้งมัทธิวมาระโกแล้วก็ลูกาเลยนะคะ แต่ว่าตอนมาระโกเนี่ยพี่นินชอบเพราะว่าพูดถึงว่าพระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบแล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิทนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่าพระเยซู command the wind นะคะ สั่งลมก่อน be quiet and he still said to the wave แล้วก็สั่งคลื่นตามมาว่า be still นะคะ แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่า the wind died down and there was a great calm คือแบบกลายเป็นสงบเงียบแบบสุดๆ เป็นแบบ great calm เลยนะคะ พี่นินก็รู้สึกว้าวมากนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าในความกังวลหรือในความที่เรากลัวต่างๆอ่ะ การที่เรามีพระเยซูอยู่ด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่อุ่นใจมากๆเลยนะคะ พี่นินเชื่อว่าพระเยซูใน สองพัน ปีที่แล้วที่สั่งลมพายุก็มากับพี่นินในทริปนี้นะคะ พี่นินรู้สึกว่าเรือโคลงมาก พี่นินก็บอกเหมือนกันว่าเงียบสงบนะ อธิษฐานในนามพระเยซูนะคะ แล้วก็หลับอย่างมีความสุข เดี๋ยววันนี้จะลงไปเที่ยวนะคะ พรุ่งนี้ก็จะจบทริปของครูซแล้ว ชอบมากๆเลยนะคะ ยังมีอีกหลายๆอย่างที่พี่นินนึกถึงข้อพระคัมภีร์ตอนที่อยู่บนเรือ เดี๋ยวจะทยอยแชร์ให้ฟังนะคะ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ